เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ตามโครงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นเกียรติประวัติแก่ของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ประชาชน พระอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธิดาวัน บ้านทุ่งโพหมู่ที่1ตำบลทุ่งพระราชดำริสวนลุงบ่าวแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านไทรทอง
ได้ไหม
ชนะเลิศได้แก่ ได้กรุณามอบเกียรติบัตร
ครับก่อนระเบียบวาระเรื่องที่สองการมอบรางวัลเราปรับเพื่อโลก และท้องถิ่นเราจำนวนหนึ่งราย
กุหลาบเพื่อโลกฟรี พร้อมเกียรติบัตรให้แก่นครศรีธรรมราชเป็นอย่างสูงครับ
จังหวัดครับเชิญครับ
สังคมและประเทศชาติ กิจปัจจุบัน จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งชาติ ประจำปี2ขอเรียนเชิญครับ
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของที่ประพฤติตนดีเด่น ซึ่งปรากฏว่าปี 2567 กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงความมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็จะมี ช่วง เอาอยู่ด้วยโครงการพระราชดำริและมาโดยตลอดแล้วว่าในภารกิจของเราไม่ใช่น้ำมาแล้วเนี่ยขังอยู่ในพื้นที่นะครับที่กีดขวางทางน้ำก็ขอยังไงท่านมีงบประมาณอยู่แล้วท่านเกินกำลังหรือว่าสามารถที่ใช้แต่ถ้าเกิดว่าถึงมาแล้วน้ำมาแล้วจะมาวันที่ 20 วันนี้วันที่ 27 ต่อหรือว่าไม่เป็นการต่อเนี่ยเวลามันเกิดความเสียหายน้ำแล้วงานแต่ว่ามันจะถูกทำอีกแรกไม่ถูกแล้วก็ในช่วงของหน้าฝนนะครับทางนะครับทางหลวงเนี่ยไอ้ป้ายล้มลุกที่เป็นเสาสีลมสีส้มเนี่ยมันก็เสี่ยงมากเพราะพี่น้องประชาชนอยู่ในช่วง